เอาละครับ สวัสดีชาว Forsaken World นะครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะฮะ ได้เปลี่ยนเป็น SD1 เรียบร้อยแล้วฮะ ก็วันนี้จะมาแนะนำฮีโร่ที่มีชื่อว่าเป็นอาชีพพเนจรนะครับผม เอ่อเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการยิงได้ไกลนะครับผม และอาชีพที่พี่จะมาแนะนำทั้งสองอาชีพนี้ก็คืออ่านักธนูโคตรโลกกับอ่านักล่าจากป่านะฮะ มาดูกันว่าทั้งสองอาชีพนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวไปเก็บเลเวลแล้วก็ไปดูกันที่เลเวลยี่สิบเก้านะครับผมในการเปลี่ยนเอ่อเป็นฮีโร่ระหว่างสองตัวนี้นะว่า skill แต่ละฮีโร่เนี่ยแตกต่างกันแล้วก็ดียังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเค let's go จุกรูก็เอาแล้วครับมาถึงเลเวลยี่สิบเก้ากันแล้วนะฮะ ก็มาถึงการเลือกอาอาชีพนะครับผมระหว่างนักธนูโคโลกกับนักฆ่าจากป่านะครับผม ก็เล่นได้มาประมาณนาทีเองนะฮะ ก็ถือว่าเกมเล่นง่ายแล้วก็ guideline ของเกมนี่ง่ายมากครับผม เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นนักธนูโคโลกแล้วกันครับผม ลองดูก่อนนะฮะว่าอาชีพแรกจะเป็นไงนะครับผม
กดที่นี่เพื่อเปลี่ยนหน้าต่าง
อ๋อ นี่ฮะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับผม สามารถสลับอาชีพไปสลับอาชีพมานะครับผม ก็นักอาชูนัก <laughs> ชุยนักธนูขั้วโลกเหนือนะฮะ ก็จะมี skill พวกอ่าเป็นพลัง skill ที่มีความไกล แล้วก็เป็น skill ที่แช่แข็งนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยมีอ่า ซี ซี นะครับผม ก็จะทำให้ศัตรูศัตรูเนี่ยเข้าถึงตัวเราได้ยากนะครับผม แต่ถ้าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเดี๋ยวพี่จะลอง skill อ่านักธนูขั้วโลกเหนือให้ดูนะครับผมว่าจะเป็น skill ประมาณไหนนะฮะ เป็น skill น้ำแข็งนะครับผมเนี่ยยิงก็ค่อนข้างจะไกลด้วยนะครับผมจะไกลจะเขาบอกว่าเป็นเป็นนักธนูที่ไกลที่สุดนะเป็นอาชีพที่ยิงได้ไกลที่สุดนะครับเนี่ยยิงก็ก็ก็ถือว่ายิงยิงเร็วนะครับผมยิงเร็วแล้วก็พอศัตรูเดินเข้าใกล้แล้วก็เดินหนีนะฮะเดี๋ยวลองใช้ท่าไม้ตายดูนะฮะท่านี้ครับผมดาวแห่งแสงอะไรสักอย่างแรงจริงๆฮะ
กดที่นี่เพื่อสัมผัสประสบการณ์การเปลี่ยนอาชีพอื่น
ก็เดี๋ยวดูลองดูอีก skill หนึ่งแล้วกันนะครับก่อนก่อนก่อนจะเปลี่ยน skill นะฮะอ่าเดี๋ยวเขาเขาให้เปลี่ยน skill เออเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นเนาะอ่าเป็นอีกอ่าอาชีพหนึ่งก็เป็นอ่านักล่าจากป่านะฮะซึ่งจะมีนกนะครับผมเนี่ยเท่มากเลยครับอย่างเท่ครับเป็นนกครับผมมีมี skill ที่เป็นตะข่ายนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวกระโดดยิงนะฮะเป็นคล้ายๆเอลนะครับผมมีตะข่ายตะข่ายจับไว้โอ้ตะข่ายจับไว้แล้วก็เราเราก็นี่นี่นี่เดี๋ยวยิงตะข่ายไปจับไว้นะฮะโอ้ stun ศัตรูทำให้ศัตรูมึนงงนะครับผมแต่ยิงค่อนข้างจะเบาเนาะเบากว่าตะข่ายไปจับไว้นะฮะนี่พอติดตะข่ายแล้วเราก็ยืนยิงนะฮะเป็นเป็นอาอาชีพที่ ค่อนข้างจะใช้ เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะฮะ เพราะว่า ยิงค่อนข้างจะเบานะ
ได้เวลาออกล่าแล้ว
ยิงตะข่ายออกไป <coughs> ดักไว้แล้วยิงฮะ อ๋อ ตะข่ายจะทำให้หนืดนะครับผม ตัวจะหนืดนะ อืม ท่านี้เป็นเอลส์กระโดดยิงนะฮะ อืม ลอง ลองดูท่าไม่ตายแล้วกันนะครับผม ท่าไม่ตายทำอะไรครับผม ราชาแห่งป่า อุ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เรียกเสือออกมาครับผม เรียกเสือออกมา นะครับผม อย่างเท่ครับ แล้วเสือก็กัดเรื่อยๆนะฮะ เอ้ย ดีครับ อืม เดี๋ยวลองท่าไม่ตายอีกท่าหนึ่งฮะ นี่อะไรเอ่ย
พายุสอนแหลมคม
โอ้โห กดแล้วยิงรัว ยิงเร็ว ยิงแรงครับผม คิดว่าอาชีพนี้น่าจะ work work กว่าอาชีพเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห ยิงเร็วขึ้นเลยนะฮะเนี่ย เรียกเสือออกมา จ้า เมื่อโดนลุมฮะ <coughs> เสือก็จะกัดเรื่อยๆนะ <coughs> โอ้ดีมากนะอาชีพนี้ ดูเนี่ย ทำให้แบบสามารถเล่นคนเดียวได้นะฮะ พี่พี่เปลี่ยนใจแล้ว พี่พี่มาเล่นอาชีพนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> ดีมากนะ เดี๋ยวดูคอยดู ulti นะฮะ เดี๋ยวคอยดู ulti นะฮะ ulti ดีมากครับผม นี่นะ ยิงลงไปไว้แล้วก็กด ulti ครับผม เพิ่มความเร็วในการโจมตี
พายุสอนแหลมคม
จึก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 หูยิงแรงมากฮะ ยิงแรงมาก แล้วก็มีหลอด skill เห็นไหม หลอดเวลานะครับผม ดู skill แต่ละ skill นะฮะ ปุ๊บ เป็น skill พวกเอลนะครับ ประมาณว่าเอลนะครับผม นี่ครับ ยิงเร็วยิงรัวมากครับผม โอ้ดีดีครับ ดีดีดี ดีมากนะ เดี๋ยวลองทดสอบให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะ กดเรียกสิงออกมา จงออกมา เสือสิงแล้วกัดนะฮะ โอ้โห แรงมากครับผม อุ้ย ดีอะครับ อาชีพนี้ดีดีดีครับผม เออ ดีฮะ
พายุสอนแหลมคม
ถ้าศัตรูมาก็จึงตะข่ายไว้แล้วยิงครับผม กระโดดยิง อุ้ยดีอะครับอาชีพนี้ดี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  เดี๋ยวลองอีกอาชีพหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่าลองให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นอ่าอาชีพ อ่านักธนู นักธนูขั้วโลกเหนือนะฮะ กด ulti ลงไป โอ้ยยิงธนูเป็นแบบ
อาวุธมากมายเอาชนะได้ไม่ยาก
ตรงไปฮะแต่แรงฮะ แรงก็คือแบบดอกเดียวคือหายครับผม แล้วก็อันนี้ก็ยิงธนูเหมือนกันนะฮะ
เพียงเท่ากระดูก ไม่มีใครรอด
โอ้เป็นแบบคล้ายๆแบบเป็น sniper นะฮะ ธาตุธาตุสามธาตุสี่นะครับผม อืม เป็นเป็นแบบคล้ายๆแบบใช้ใช้ธนูที่มันเป็นน้ำแข็งนะฮะ อือหือธนูตก ปุ๊บแต่ค่อนข้างจะยิงโดนยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ยิงเบานะครับผมไม่ไม่มีท่าที่จะสามารถ ล็อกได้เลยนะฮะเป็นท่าที่แบบใช้ความแรงอย่างเดียวเลยนะฮะ เป็นเป็นอ่าธนูที่ออกมาดูนะฮะเดี๋ยวดูท่าไม่ตายนะครับผมอ่าเล็งครับเราเล็งได้นะฮะ เล็งไปที่เล็งตรงไปที่ฮีโร่เลย ออกไปดอกเดียวนะครับปุ๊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 บโอ้ยโดนหมดนะฮะแต่แรงจริงฮะ แรงจริงๆแต่ว่า
เย็นเข้ากระดูกไม่มีใครรอด
ดอกเดียวก็คือดอกเดียวนะฮะ แต่แรงครับคือแรงเลยครับแรงเลยบอกว่าแรงเลยครับแรงจริงๆฮะ แต่ว่าเรื่องเรื่องความแรงเนี่ยยกให้เขาเลยฮะแต่ว่าเรื่อง ความการรอดชีวิตหรือเอ่อเรื่องของ skill ที่มันสามารถใช้ ซี ซี ศัตรูที่จะเข้ามาถึงตัวเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะเพราะศัตรูถ้าถ้าโดนศัตรูเห็นตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างจะหนียากนะครับผม ก็ก็มีแค่ยิงให้มันศัตรู slow ลงนะฮะ พี่ว่าพี่จะเล่นอาชีพนักล่าดีกว่า ค่อนข้างจะดีแล้วก็เวลาเรา บวกเปิด ulti เนี่ยจะโหดกว่านะฮะ โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอาชีพ ที่ทดสอบกันนะครับผมวันนี้ พี่จะเลือกเป็นอาชีพนี้นะครับนี่มีนกบนหัวด้วยนะฮะ อาชีพนัก ล่าจากป่านะครับผมกด ulti ยิง
พายุสอนแหลมคม
นี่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 โหยิงแรงมากฮะแรงครับแรงครับบอกเลยว่าแรงจริงๆครับแรงมากเลยครับ ยิงตะข่ายไว้ ยิงมาแล้วยิงครับ ชอบมากๆครับอาชีพนี้ชอบมากๆดีฮะ อ่าเลือกเลือกราชสีห์ออกมา พุ่มหูแรงจริงๆฮะ ใครอยู่ตรงนั้นก็คือโดน damage เรื่อยๆนะครับผมโอ้ดีครับดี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 ครับผม โอเคก็เรียบร้อยนะฮะดูดูดูนะฮะนานด้วยนะฮะ skill นี้นานด้วยนะครับผมนี่นะ skill วางตะข่ายแล้วก็เป็น skill ที่เน้นเน้นจับเน้นยิง slow นะครับผม เนี่ยพอกดอันนี้ครับยิงแล้วปุ๊บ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 จะมีหลอดให้ดูนะฮะ
พายุสอนแหลมคม
โอ้โหดีมากครับ skill นี้เป็นเอลเป็นคล้ายๆกระโดดยิงลูกศร ยิงตะข่ายลงไปนะฮะทำให้ศัตรู slow แล้วก็ถอยออกมานะครับผมรวบได้ด้วยนะฮะรวบศัตรูได้ด้วยนะฮะ skill สามนะฮะรวบศัตรู เอลกระโดดยิง ชอบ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  ผมพี่ว่าพี่จะเล่นชีพนี้ นะฮะอาจจะยิงเบาตอนนี้ก็จริงนะแต่ว่าตอนที่ใช้ ulti นะฮะผมว่าโอเคเลยนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการแนะนำอาชีพที่มีชื่อว่านัก นักผจญภัยนะครับผมอืม ก็พี่ขอเลือกเป็นอาชีพนี้ว่าให้มันดีกว่าอาชีพนึงนะฮะแล้วแต่คนจะเลือกนะครับผมแต่พี่ชอบส่วนตัวพี่นะพี่จะชอบอาชีพนี้นะครับผม นักล่าจากป่านะครับผม พี่ชอบอาชีพนักล่าจากป่า นะฮะยิงรวบก็ได้ครับเนี่ยรวบศัตรูปุ๊บเห็นไหม ตะข่ายลงไป โอเคเลยครับ โอเคแล้ว ก็พี่ขอจบ
พายุสอนแหลมคม
ไปลูกศรแหลมคมนะฮะยิง โอเคเลยฮะอาชีพนี้ยิงเร็วด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนกับทุกคนนะครับผม ก็
อ่าได้ เวลามาเลือกกันนะฮะจะได้รู้นะครับผมว่าอาชีพไหนดีอาชีพไหนเล่นยังไงนะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าพี่จะเล่นอาชีพอะไรต่อไปนะฮะ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับเอลกระโดดยิงวู้ฮู้
พายุศรแหลมคม
โหดมาก ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวลาไปด้วยการเรียกราชสีห์ออกมา ยิงตะข่ายไปแล้วเรียกราชสีห์ออกมา
ได้เวลาออกล่าแล้ว
แล้วยิงตะข่ายรวบลงไปฮะ โหดมากๆครับผมโอเคลาไปครับ คลิปนี้นะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับจุกรู โอ้โหโหดมากครับผม อาชีพนี้ หมายลูกศรแหลมคม อืมอืมอืม ยิงรวบไว้แล้วก็เป็น skill ที่แบบ ซี ซี ดีมากครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยจุกรู